Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YSM Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ step สี่ นะครับ แล้วก็การแปลง step สี่ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับนะครับการก็คืออธิบายเกี่ยวกับ step สี่ นะครับว่าทำไมเขาถึงแปลงเป็น step สี่ นะครับ เขานิยมแปลงเป็น step สี่ นะครับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ อี พี ที่สองนะครับก็คือคลิปที่สองนะครับ ที่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการแปลง step สี่ นะครับนะครับคลิปนี้เกี่ยวกับนะครับ step สี่ นะครับว่าทำไมเขาถึงแปลงเป็น step สี่ นะครับ step สี่ นะครับ step สี่ ก็คือเป็นรถ step สี่ ในรถทั่วไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถ รถเกียร์นะครับรถร้อยยี่สิบห้า นะครับร้อยสิบร้อยยี่สิบห้า นะครับรถทั่วไปที่ไม่ได้ใช้ map นะครับ step สี่ เนี่ยที่มันใช้ ที พี เอส นะครับเซนเซอร์ ที พี เอส มันเป็นเซนเซอร์เล็กนะ ซึ่ง step สี่ เนี่ย มันจะใช้หลักการการจ่ายน้ำมัน ตาม เปอร์เซ็นต์ของเรือนใบเรือนนะครับใบเรือน ครับก็คือลิ้นปิด ปิดผีเสื้อนะครับก็คือใบเรือนนะครับ ตอนที่เราบีบ นะครับ ใบเรือนมันจะขยับ มันทำแล้วก็มันจะ หมุนเซ็นเซอร์นะครับค่าโอห์มของของเซนเซอร์ ที พี เอส นะครับ เซนเซอร์ตัวนั้นอ่ะมันจะ ก็คือจะส่งสัญญาณไปยังกล่องว่า เรือนของเราเนี่ยเปิดประมาณกี่องศานะครับ ประมาณไหน กล่องก็จะจ่ายน้ำมันตามที่เราจูนนะครับ ตามตารางน้ำมันนะครับว่าจ่ายกี่ millisec นะครับ จ่ายประมาณไหนหนาหรือบางนะครับ แล้วก็มันจะตามรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับถ้าคนที่เคยจูนกล่องจะเข้าใจนะครับ ว่ากราฟมันจะทำงานยังไงนะครับก็คือมันจะวิ่ง กราฟเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตารางอ่ะ มันจะวิ่งตามที่เรา บีบนะครับบีบคันเร่ง คันเร่งนะครับเปอร์เซ็นต์ของใบอ่ะ มันจะ ค่อยๆสูงแล้วก็รอบรอบมันจะวิ่งประมาณ ไปทางเนี้ย ตารางมันก็จะตามนั้นแหละ มันจะคำนวณรอบกับ ใบนะครับเปอร์เซ็นต์ของ ที พี เอส ว่าประมาณไหนมันก็จะจ่ายตามนั้นตามนั้นครับ เข้าใจแบบง่ายๆเลยครับ มันก็เลยทำให้แบบ จูนก็ง่าย รถก็แบบเดินเบาก็นิ่งกว่า step สาม นะครับ step สามเนี่ย step สามมันจะใช้ map sensor Map Sensor มันต่างจาก ที พี เอส ยังไง ในรถอย่างเช่นรถไฟเลี้ยวบังลมเนี่ยมันจะใช้มันเป็น step สามมันจะใช้ map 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 เนี่ยมันจะมี ที พี เอส กับ map ก็คือมันจะคำนวณแรงดูด มันจะจ่ายน้ำมัน ก็คือมันจะจ่ายเหมือน step สี่นั่นแหละ แต่มันจะมีการจ่ายตามแรงดูดของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ซึ่งทำไมเขาจึงแปลง step สี่ เพราะ step สามเนี่ย เมื่อไรที่เราเปลี่ยน cam นะครับ องศาการดูด การดูดของเครื่องยนต์เนี่ย มันจะดูดแล้วก็คายนะครับคายไอเสีย มันจะดูดไอดีเนี่ย แรงดูดของมันอ่ะ มันจะไม่เหมือนเดิม เมื่อไรที่มันไม่เหมือนเดิม รถก็จะจ่ายน้ำมันไม่เหมือนเดิมครับ มันจะจ่ายอาจจะจ่ายหนาจ่ายบาง ผิดจังหวะ ไม่เหมือนเดิม ไม่ปกติ มันก็เลยทำให้รถแบบในจังหวะที่รถต้องการหนา มันก็ไปใจบาง รถต้องการบาง มันจะใจหนาก็คือแบบมันไม่ปกติเข้าใจไหมครับ มันก็เลยทำให้แบบบางช่วงก็อาจจะแบบสตาร์ทไม่ติดติดยาก พอเวลาติดเดินเบาไม่อยู่ พอร้อนอาจจะเดินเบามันมันเร่งเองอะไรประมาณเนี้ย มันมั่วเลย เพราะว่ามันจ่ายแบบมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนแคม แรงดูดของเราไม่เหมือนเดิม เราอัพอัพทีซีเครื่องยนต์ เราทำลูก เราไปคว้าน ก็คือเราไปแยง port เปลี่ยน เปลี่ยนเรือน มันมีผลหมดต่อแรงดูด ซึ่งรถเนี่ย ศูนย์เขาทำมาสำหรับเดิมๆ เขาคำนวณกับทุกอย่างที่มันเป็นเดิมๆ เข้าใจไหมครับ พอเราไปทำให้มันไม่เหมือนเดิม มันก็จะจ่ายน้ำมันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันก็เลยจะทำให้เพี้ยนนะครับ ในบางคันอาจจะปกติเดินเบานิ่งนะครับ แต่บางคันเดินเบาไม่อยู่อะไรประมาณเนี้ยนี่แหละที่เขาไปแปลงเป็น step C พอแปลงเป็น step C เนี่ย step C อ่ะมันจะไม่ยุ่งไม่สนใจกับแรงดูดเลยอ่ะ จะดูดแรงหรือดูดเบา มันยังคงจ่ายน้ำมันเท่าเดิม ก็คือมันจะจ่ายตามรอบแล้วก็ ที พี เอส นะครับ หัวฉีดนะครับ เราใช้หัวฉีดใหญ่ มันก็จะจ่ายตามนั้นเลย millisec เท่าเดิมครับ มันจะไม่จ่ายตามแรงดูดนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ มันก็เลยทำให้เสถียร ไม่ใช่เสถียรครับ ก็คือแบบมันไม่ค่อยแบบ ก็คือมันจะง่ายง่ายกว่านะครับ ถ้าคนที่จูนนะครับ step สี่ที่เป็นระบบ map ก็มีนะครับ อย่างเช่นพวก ซี บี อาร์ อะไรพวกเนี้ย พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย มันจะเป็น step ที่ไม่ใช่ step สามนะครับ ที่จูนได้ ที่มันแบบเสถียรกว่า แต่มันมี map มันก็จะจูนยากหน่อย นะครับ จะจูนยากกว่าตัวที่ไม่มี map นะครับ แต่ ตัวที่เป็นที่มี map มันก็ถ้าเราจูน เป็นนะครับ จูนเป็นมันจะส่วนตัวผมนะครับ มันแรงกว่านะครับ มันแรงกว่า แต่มันยากหน่อยนะครับ พวกที่มีแรงดูดเนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับ แต่ ง่ายๆเลยนะครับ สเต็ป C ที่ไม่ได้ใช้ แรงดูดเนี่ย มันจะง่ายง่ายสุดแล้วนะครับ อย่างเช่นรถไฟเลี้ยวบังลมจากที่มันเดินเบาไม่อยู่นะครับ เดินเบาแบบดับ แปลงสเต็ป C ปุ๊บ สตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ถ้าแปลงถูกนะครับ ครับที่เขาแปลงก็ประมาณนั้นครับ ที่จริงอ่ะ มันก็ไม่ใช่สเต็ป C นะครับ มันไม่ใช่สเต็ป C ทุกคันนะครับ นะครับรถรถบางคันอ่ะเขาแปลงเป็นสเต็ปห้าสเต็ปหก นะครับ เพราะว่า นะครับหลังจากไฟเลี้ยวบังลมเนี่ย ไฟเลี้ยวบังลมเนี่ยมันจะเต็มมันจะเป็นสเต็ป C ทุกเอ้ยไม่ใช่ มันจะเป็นสเต็ปสามทุกคันแหละ ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟ้าหรือไม้ส้มเนี่ย บางคนยังเข้าใจผิดเลย คิดว่าไม้ฟ้านะครับ เป็นสเต็ป สี่นะครับ ที่จริงไม่มีนะครับ ไฟเลี้ยวบังลมอ่ะสเต็ปสเต็ปสามทุกคันนะครับ ที่มาจากเดิมโรงงานนะครับ มันเป็นสเต็ปสาม สเต็ปสี่เนี่ยมันก็จะเป็นปาวานนะครับ ปาวานเนี่ยมีแต่สเต็ป สี่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็พวก แอล อี ดี เนี่ยมันไม่ใช่สเต็ปสี่แล้วนะครับ มันเป็นสเต็ปห้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็รถที่เป็นสเต็ปหกอ่ะ มันจะเป็นรถ รุ่นสองพันยี่สิบเนี่ย มันจะเป็นสเต็ปหกแล้วนะครับ สเต็ปหกเนี่ย มันจะเป็นรถถ้าเครื่องก็จะเป็นเครื่องลูกเล็กชักยาวเนี่ย ถ้าปาวานก็ลูกห้าสิบมิลนะครับ ถ้าร้อยสิบก็ประมาณลูกประมาณสี่สิบเจ็ดมิล ครับ มันจะเป็นตัวใหม่ มันจะเป็นสเต็ปหกแล้วนะครับ ก็ ข้อแตกต่างระหว่างสเต็ปสามสเต็ปสี่สเต็ป ห้าสเต็ปหก ถ้าสเต็ปสาม กับกับสเต็ปสี่เนี่ย ข้อแตกต่างนะครับ กล่องกับ แท็บเนี่ย มันมันไม่เหมือนเลยนะครับ แต่สเต็ปสี่สเต็ปห้าสเต็ปหกเนี่ย จานไฟอ่ะองศามันยังเท่าเดิมนะครับ แต่ที่แตกต่างก็อยู่ที่กล่องนะครับ ที่แตกต่างมันอยู่ที่กล่องนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันอยู่ที่กล่องนะครับ ถ้าเป็นกล่องสเต็ปห้ากับสเต็ปหกเนี่ย มันจะเป็นกล่องตลับเกมนะครับ สเต็ปห้า แล้วก็สเต็ปหกสเต็ปหกอ่ะมันจะฉลาด ฉลาดสุดแล้วนะครับ ก็แรงนะครับ ถ้าเรา เข้าใจนะครับ แต่ตัวที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ง่ายที่สุดแล้ว ก็สเต็ป C นะครับ สเต็ป C อ่ะ มัน ยังไงดี มันไม่ค่อยชดเชย มัน ก็คือจูนง่ายสุดแล้ว ถ้ากล่องเดิมนะครับ ถ้าเป็นกล่องแต่งก็ยิ่งง่ายกว่าอีกนะครับ กล่องพวก เอ พี ไอ อะไรพวกนี้มันก็ยิ่งง่ายง่ายนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความเข้าใจของคนนั้นๆนะครับ กับช่างนั้นนะครับ เข้าใจยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาทำความเข้าใจให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะยาวนะครับ ผมจะแยกนะครับ อีกคลิปหนึ่งสอนการแปลง step C นะครับ ก็สวัสดีนะครับ